ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์ของตลาดอนุพันธ์นะคะ เริ่มต้นในส่วนของ Set 50 Index Futures ก่อนนะคะ แนวโน้มตลาดเนี่ยเรามองว่าน่าจะขึ้นต่อได้นะคะ แต่ว่าจะจำกัดมากขึ้นนะคะ ปัจจัยหลักที่อาจจะกดดันตัว Set 50 Index เนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องความ พยายามในการหลีกเลี่ยงภาวะ fiscal cliff นะคะ ซึ่งตรงนี้กรอบระยะเวลาก็น้อยลงไปทุกทีนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำสร้างความกังวลใจให้กับตลาดได้บ้างนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็เราก็ยังมองว่าเรื่องของสภาพคล่องต่างๆ ที่ยังคงไหลเวียนเข้ามาเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยหนุนอยู่นะคะ นักลงทุนต่างชาตินะคะ เริ่มชะลอการเข้าซื้อในตลาดอนุพันธ์บ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงสะสมอยู่ในตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ เรามองว่าดัชนีเนี่ยที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังพร้อมที่จะเผชิญแรงขายได้ทุกเมื่อนะคะ แต่ว่า downside ก็จะยังจำกัดจากการซื้อของกองทุน LTF นะคะ พร้อมที่จะเข้าซื้อหุ้นเมื่อย่อตัวลงมานะคะทำให้ S50Z12 ยังคงผันผวนอยู่ในทิศทางขาขึ้นต่อได้นะคะ แต่อาจจะจำกัดมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อขึ้นไปทดสอบบริเวณ 930 นะคะ อาจมีแรงขายสลับออกมาที่บริเวณดังกล่าวนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำให้ถือสถานะลอง S50Z12 รอทำกำไรบริเวณ 930 นะคะ แล้วให้ตัดขาดทุนที่ 916 นะคะ ส่วนสถานะใหม่เนี่ยให้รอย่อตัวลงมาแต่ไม่หลุดบริเวณ 916 เข้าเปิดลองได้นะคะ ในส่วนของ Gold Futures นะคะ แนวโน้มเนี่ยเรามองว่าพักตัวต่อนะคะ ลุ้นไม่หลุด 24,680 บาทนะคะ ราคาทองคำสปอตในระยะสั้นเนี่ยยังน่าจะอยู่ในช่วงของการพักตัวนะคะ โดยส่วนหนึ่งก็คงเกิดจากการที่การกลับมาแข็งค่าของดอลลาร์หลังไม่มีความชัดเจนมากนักเกี่ยวกับการเจรจาเรื่อง Fiscal Cliff นะคะ แต่ทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงต่อไปยังเป็นไปในทางบวกจากมาตรการ QE4 ของเฟดที่เพิ่งประกาศออกมานะคะ น่าจะช่วยหนุนราคาทองคำในอนาคตนะคะ โดยเริ่มจะเห็นการเข้าซื้อฟิวเจอร์สแล้วก็ออปชันที่อ้างอิงกับทองคำของกลุ่ม Hedge Fund นะคะในสหรัฐเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 129,865 สัญญาในช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ โดยคาดว่าการเจรจาของสภาคองเกรสเนี่ยจะประสบความสำเร็จก่อนเสร็จสิ้นเส้นตายในสิ้นปีนะคะ แต่ว่า ในระยะสั้นเนี่ยตัว GFZ12 อาจจะย่อตัวลงมาต่อไปทดสอบ 24,680 บาทนะคะ ถ้าหลุดระดับดังกล่าวเนี่ยอาจจะลงต่อนะคะ แต่คาดว่ายังแกว่งเหนือ 24,590 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยแนะนำให้ถือลองตัว GFZ12 ต่อ ถ้าไม่หลุด 24,680 บาทนะคะ ส่วนสถานะใหม่ให้หาจังหวะเข้าเปิดลอง ถ้าย่อตัวลงมาที่บริเวณ 24,590 บาทค่ะ ตัว Oil Futures นะคะ แนวโน้มตลาดเรามองความผันผวนยังคงค่อนข้างสูงอยู่นะคะ แม้ว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยจะได้แรงหนุนในระยะสั้นจากความคาดหวังที่ เห็นจากเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นตัวขึ้นหลังจากตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะคะของจีนหรือว่าตัว PMI โดย HSBC นะคะได้ทะยานขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบ 14 เดือนนะคะมาที่ระดับ 50.9 แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะ fiscal cliff ที่อาจจะเข้ามา กระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐในปีหน้านะคะถ้าการเจรจาไม่สามารถตกลงกันได้ก่อนเส้นตายสิ้นปีนี้ จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่ออุปสงค์น้ำมันนะคะทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยยังคงมีความผันผวนสูงนะคะโดยมองกรอบการแกว่งตัวในช่วง 108 ถึง 110 เหรียญในระยะสั้นนี้นะคะส่งผลให้ตัว BRF 13 ยังแกว่งตัวผันผวนในระหว่างวันมากนะคะแม้ย่อตัวลงมาแต่ก็ไม่น่าจะหลุด 3,260 บาทนะคะและมีโอกาสขึ้นทดสอบบริเวณ 3,320 บาทได้เช่นเดียวกันนะคะกลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยเราให้ trading ขึ้นขายลงซื้ออยู่ในกรอบ 3,260 ถึง 3,320 บาทค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะตัว USD Futures นะคะแนวโน้มเนี่ยเรามองว่าผันผวนทางอ่อนตัวนะคะต่ำกว่าระดับ 30.7 บาทนะคะ เงินบาทเช้านี้ค่อนข้างแข็งค่าขึ้นนะคะหลุดลงมาที่ระดับ 30.60 นะคะบาทลงไปแล้วนะคะหลังจากแนวโน้มเงินลงทุนจากต่างชาติจะไหลเข้ามาในประเทศมากขึ้นจากมาตรการผ่อนคลายทางด้านการเงินครั้งล่าสุดจากเฟดนะคะหรือว่าตัว QE4 ที่ประกาศออกมาทดแทนมาตรการ Operation Twist ที่กำลังจะหมดอายุลงในสิ้นปีนี้นะคะแม้จะยังมีความไม่แน่นอนในการเจรจาเกี่ยวกับการ ลด งบประมาณแล้วก็ภาษีของสภาคองเกรสนะคะแต่ก็ยังมองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับค่าเงินดอลลาร์ในระยะสั้นนะคะเนื่องจากท้ายที่สุดแล้วผู้กำหนดนโยบายก็น่าจะตกลงกันได้ในที่สุดนะคะโดยนักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้เมื่อวันศุกร์ไปอีกกว่า 4,800 ล้านบาทนะคะในขณะที่ตลาดหุ้นก็ยัง เข้าซื้อต่อเนื่องเป็นวันที่ 10 ในรอบ 11 วันหลังสุดนะคะทำให้แนวโน้มของ USD Z12 มีโอกาสผันผวนทางอ่อนตัวลงไปแกว่งตัวต่ำกว่าระดับ 30.70 บาทนะคะกลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยเราแนะนำให้หาจังหวะปิดตัวลอง USD Z12 ออกไปก่อนนะคะและเข้าเก็งกำไรช็อตตัดขาดทุนเหนือ 30.75 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ